กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ AudioNice นะครับผมแอดดี้ครับนะครับ ก็จะมารีวิว นะครับสุดยอด สายไฟครับผมนะฮะหรือเรียกอีกอย่างนึงว่า power cord สาย AC นะครับจำเป็นอย่างไรในระบบเครื่องเสียงนะครับ แน่นอนนะครับเรื่องของสายไฟ AC เนี่ย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องเสียงทุกเครื่องนะครับ ย่อมใช้ไฟฟ้านะครับ ดังนั้นการเดินทางของระบบไฟ จึงมีส่วนสำคัญนะครับ เรียกว่าไม่แพ้ส่วนอื่นๆนะครับ ในเรื่องของ Equipment ต่างๆนะครับ สายไฟนะครับ ถ้าสายไฟแถมกับสายไฟ High End พี่น้องทราบกันดีอยู่แล้วว่า แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ หลายคนถ้าเป็นนักวิศวกรเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย สายไฟมันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอ บางทีบอกเสียบหม้อหุงข้าว โอ้โห ข้าวสุกเร็ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปิ้งย่างไฟนิ่งเสถียรเกี่ยวนะครับ ไฟมัน มีแบบเสถียรและไฟที่ไม่เสถียรไม่สะอาด แน่นอนเพราะสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีสัญญาณรบกวนมาตั้งแต่การไฟฟ้านครหลวงเข้ามาบ้านเราแล้วนะครับ จริงๆ ความสำคัญเนี่ยเรื่องของระบบไฟเนี่ยมันต้องมาตั้งแต่ตู้เบรกเกอร์ต้นทางมาแล้วนะครับ จนถึงปลั๊กผนังจนกระทั่งสายไฟเนี่ยเข้าเครื่องนะครับ ทุกขั้นตอนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งแน่นอนนะครับผมนะฮะและสายไฟวันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำแล้วได้ทดสอบมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมจริงๆได้ฟังมาก่อนแล้ว ประมาณเกือบปีแล้ว นะครับเป็นผลงานนะครับวิเคราะห์วิจัยนะครับของแบรนด์ที่มีชื่อว่า EDL นะครับผมนะฮะ EDL นะครับผม ก็เป็นตัว E เนี่ยแหละนะครับ จริงๆ EDL เนี่ยจะมีชื่อย่อนะครับ มีที่มานะครับมาจากคำว่า Esotech และ D มาจากคำว่า Design และ L มาจากคำว่า Labs นะครับ รวมเป็น EDL ในรุ่นนี้นะครับที่อยากให้ทุกคนได้พบกันนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบนะครับผมก็คือ EDL รุ่น Ultra Max ครับ เป็นผลงานนะครับ เรียกว่าเป็นผลงานของคนไทยนะครับ ที่ส่งออกไปต่างประเทศมากมายนะครับ ผมให้ดูเลยนะฮะ ที่ผมถืออยู่นี่เป็น EDL นะครับ รุ่น Mark IV ครับนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าท่านดร.ชุมพลมุสิกานนท์นะครับนักรีวิวเวอร์มือหนึ่งของเมืองไทยนะครับก็บอกแล้วว่าตัวนี้เยี่ยมยอดมากๆและแน่นอนนะครับท่านก็มีส่วนในการที่ ร่วม R&D ด้วยนะครับกับแบรนด์นี้นะครับในการวิเคราะห์และก็ร่วมทดสอบกว่าจะออกมาเป็นแบรนด์ที่เรียกว่า High End ตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับใครนะครับผมบอกเลยครับว่าเหมาะกับคนที่ชอบสายที่สวยครับเฮ้ยไม่ใช่นะฮะนอกจากสวยมันไม่พอเหมาะกับ ระบบที่ High End นิดหนึ่งนะผมต้องเรียกว่า High End เอาเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยมีผู้ครอบครองแล้วหลายท่านนะครับรวมทั้งยุโรปอเมริกาเนี่ยเราก็ส่งออกไปขายแล้วนะครับเป็นแบรนด์ของประเทศไทยนี่แหละครับชื่อแบรนด์ EDL นะฮะนอกจากจะมีตัวนี้แล้วสีจะคล้ายๆ Marvel Iron Man นะครับเพราะมีสีแดงกับสีทองนะครับดีไซน์ไว้สวยจริงๆนะครับผมนะฮะสังเกตนะครับก็จะมีตัวนี้ฮะเขาทำมาจากอลูมิเนียมเดี๋ยวผมอย่างนี้ จริงๆมีสีอีกสีหนึ่งด้วยนะครับอันนี้เป็นรุ่น Mark V ครับสีฟ้านะครับ มี2รุ่นด้วยกันสีฟ้าจะเป็นรุ่นใหญ่กว่าสีแดงนะครับ ผมเอาแบบสดๆนะฮะผมลองฟังแล้ว นะครับอยู่มันเป็นเดือนแล้วนะฮะ ผมจะแกะให้ดูเลยนะครับจริงๆตอนผมทดสอบผมไม่ได้แกะนะฮะแต่ตอนนี้ผมแกะสดๆเลยฮะ นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Mark 4 หรือ Mark 4 นั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะเงาไหมฮะสวยงามเดี๋ยวเรามีภาพถ่ายอินเสิร์ตให้ดูแบบสวยๆนะครับ ความสวยงามนะครับผมบอกเลยงานนี่คือพรีเมียม พรีเมียมมากๆนะครับส่วนหัวต่างๆนะครับ ตัวสีแดงนะครับผมบอกเลยว่า เขาจะใช้เป็น copper ครับก็คือเป็นทองแดงเดี๋ยวเรามาเล่านิดหนึ่งนะครับ นะฮะสำหรับ แบรนด์ EDL ULTRAMAG นะครับผมนะฮะต้องบอกว่า แบรนด์ EDL นี้นะครับไม่ธรรมดานะครับจากที่ได้ฟังแล้วเสียงนี่แบบ High End เอาซะมากๆเลยนะครับผมนะฮะเรียกว่าสู้สินค้าสายไฟต่างประเทศได้แบบสบายๆเลยครับเขาถึงส่งออกนะครับต้องบอกว่าที่มาอย่างนี้ครับมาจากคุณรุ่งรัตน์นะครับหรือว่าเฮียรุ่งรัตน์นะครับเป็นนักเล่นมือเก๋าของประเทศไทยเลยนะครับมากกว่าประสบการณ์เนี่ยมากกว่า30 ปีแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งเขานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะครับที่เป็นเครื่องมือ MRI อย่างเงี้ยนะครับประสบการณ์ของเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะครับผมโดยการตรวจอวัยวะคลื่นไฟฟ้าเนี่ยนะครับของแพทย์เนี่ยเขาจะมีความถี่ที่ละเอียดและก็สูงมากต้องการไฟที่สะอาดมากๆมีการตรวจแบบแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะครับผมจึงนำคุณรุ่งรัตน์เนี่ยจึงนำเอาองค์ความรู้เหล่านี้นะครับทางการแพทย์เครื่องมือแพทย์เหล่านี้นะครับมาพัฒนาต่อยอดสู่สาย EDL ULTRAMAG นั่นเองนะครับผมนะฮะและนี่คือสาย EDL ที่เป็นอลูมิเนียมครับส่วนประกอบนี่คืออลูมิเนียม anodize สีแดงนะครับเป็น red นะครับผมแล้วก็เป็น blue สีฟ้านะครับตัวนี้นะฮะนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะฮะต้องบอกงี้ครับว่าส่วนใหญ่เรื่องของสายเนี่ยความสำคัญมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับแน่นอนเรื่องของหัวปลั๊ก หัวท้ายถูกไหมครับเป็นอะไร นะครับสีฟ้าจะเป็นโรเดียมสีแดงจะเป็น copper นะครับ เรื่องของหัวท้ายกับปลั๊กเนี่ยมีส่วนสำคัญครับแจ้งไปแล้วนะครับตั้งแต่เคยเล่นมาแต่ไม่อยาก anti เพราะมันไม่ใช่ทุกๆมันไม่ใช่ทุกๆยี่ห้อ หัวปลั๊กที่มันเป็นพลาสติกอะฮะ เสียงมันตามวัสดุฮะกับอลูมิเนียมอะฮะ นี่ดีดยังเจ็บเลย คือหัวอลูมิเนียมเนี่ย มวลเสียงพลัง dynamic แรงปะทะ Impact พวกนี้มันจะดีกว่าหัวพลาสติก โดยเอาว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปสังเกตถ้าหัวแบบนี้ราคาจะสูงหัวพลาสติกจะราคาค่อนข้างถูกหลักร้อยก็มีนะครับหลักแสนก็มีนะฮะหัวพลาสติกแต่จริงๆแล้ว ผมตั้งแต่เคยใช้หัวพลาสติกมาแบบแพงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำให้หัวอลูมิเนียม นะครับถ้าใครซื้อสายมาสำเร็จมาไม่สำเร็จเนี่ยซื้อสายมาตัดแบ่งเนี่ยคุณก็ต้องควรใช้เป็นหัวอลูมิเนียมและคุณจะเห็นความแตกต่างไม่งั้นนะครับเขาจะมีหัวตัวครอบที่เป็นอลูมิเนียมขายทำไมใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยใช้อลูมิเนียมเกรดอย่างดีใช้ตัวนำทองแดงเนี่ยเกรด A นะครับขนาดของหน้าตัดนะครับของสาย EDL นะครับรุ่นนี้นะครับ Mark IV แล้วก็ Mark V เนี่ยจะอยู่ที่ 2.599 มิลลิเมตรนะครับผมเรียกว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมนะฮะและอลูมิเนียมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้อลูมิเนียมเนี่ย จะบรรจุไปด้วยแม่เหล็กถาวรกำลังสูงนะครับ นะฮะโดยผ่านการคำนวณ ความแรงของแม่เหล็กจากวิศวกรไฟฟ้ามืออาชีพที่ชำนาญการนะครับในเครื่อง MRI มาแล้วเรียบร้อยนะครับและมีการจัดเรียง ต้องบอกว่าจัดเรียงทิศทางของแม่เหล็กตามสูตรเฉพาะ สายเนี่ยนะครับแต่ละเส้นเนี่ยเขาจะมีสูตรเฉพาะนะครับ สังเกตว่าแต่ละเส้นบุคลิกเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ EDL เองเนี่ย เขาเรียกว่านักเล่นนะครับเครื่องเสียงรุ่นเก่าเนี่ยเขาสร้างมาเพราะว่าเขาตามหาแล้วก็เล่นสายมาแล้วทั่วโลกทั้งอเมริกายุโรปเนี่ย ไม่พอใจท้ายสุดเขานำประสบการณ์แล้วก็สายที่ว่าเป็นล้านเนี่ย มาพัฒนาแล้วก็นำองค์ความรู้ต่างๆมารวมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมนะฮะต้องบอกว่านอกจากจะใช้เทคโนโลยี แม่เหล็กตามสูตรของ EDL แล้วนะครับการจัดเรียงน้ำของแม่เหล็กแล้วเนี่ยนะครับที่สำคัญนะเขายังชิลนอกจากมีแม่เหล็กแล้วเขายังชิลด้วยทองแดงครับ หนาปึกทองแดงแบบหนาๆนะครับชิลเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันแรงแม่เหล็ก อีกชั้นหนึ่งมันจะได้ไม่แบบ กระแสแบบไหลออกอะใช่ไหมฮะมันจะอาจจะไปรบกวนเรื่องคลื่นความถี่แต่เขาได้วิเคราะห์วิจัยมาเป็นอย่างดีนะครับ และแม่เหล็กเนี่ยนะครับอาจจะบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นกระเป๋า นะครับผมนะฮะเป็นแม่เหล็กแต่หรือว่าเป็นเรียกเป็นกล่องก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็หัวสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แบบนี้ครับ push and pull ผลักแล้วก็ดึงนะครับสำหรับ EDL นี่ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับโดยให้อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับวิ่งกระแสนี่ครับวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับผมต้องเรียกว่า speed ของเขาเนี่ยเป๊ะมากๆนะครับต่างจากสายแม่เหล็กทั่วไปนะครับสำหรับสายแม่เหล็กตัวอื่นเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีที่มีในตลาดนะครับ เขาจะใช้เทคโนโลยีแบบบีบ บีบแล้วก็ฉีด ให้สังเกตเหมือนกับที่ดร.ชุมพลได้รีวิวไว้นะครับบีบกับฉีดเนี่ยสายนั้นหมายถึงอะไรครับ มันเหมือนคอขวดนะฮะกระแสน้ำไหลมาแรงพอคุณนิ้วบีบมันพุ่งแรงก็จริงนั่นคือเขาใช้แม่เหล็กนะฮะในยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เขาแจ้งว่าอย่างนั้นว่า บีบแล้วก็ฉีดออกไปมันออกเป็นเส้นเล็กไง แต่แรงนะฮะแต่มันออกเนี่ย bandwidth เนี่ยมันแคบลงนะครับแต่ EDL ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเขาจึงใช้ วิเคราะห์ว่าเขาใช้แบบ push and pull นะครับก็คือผลักแล้วก็ดึงดังนั้น EDL เนี่ย ถนนนะถ้าเปรียบเหมือนถนนเนี่ย EDL เนี่ยนะครับก็จะวิ่งได้รวดเร็วแล้วก็ bandwidth กว้างนะครับเท่าเดิมไม่มีการลดทอนแต่อย่างใดนะครับทำให้วิ่งผ่านได้อย่างรวดเร็วและราบเรียบไม่ขรุขระนะครับผมนะฮะลำเลียงอิเล็กตรอนเหล่านี้นะครับ เปรียบง่ายๆเหมือนเพิ่มอัตราเร่ง ให้มัน เร็วนะครับแต่ว่าวิเคราะห์คำนวณมาเป็นอย่างดีนะครับผมนะฮะเพราะยงรัฐนี้เขาก็เป็นนักวิศวกรที่ยอดเยี่ยมเก่งมากๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับรุ่นสีแดงรุ่นนี้นะครับ ราคานะครับผมบอกเลยแล้วกันนะครับ ราคาสำหรับ EDL Mark IV รุ่นนี้สวยงามมากๆนะครับแบบ Iron Man ราคาอยู่ที่ 90,000 บาทครับ แต่ใครที่อ้างอิงคลิปนี้นะครับหรืออ้างอิงผม AudioNice นะครับเดี๋ยวมีราคาลดให้พิเศษนะครับมาดูสีฟ้ากันบ้างนะครับส่วนสีฟ้า อันนี้เป็นรุ่น Mark V ครับหรือว่า MK5 นะครับ Mark V รุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 180,000 ครับคือจะต่างกว่ากันเท่าหนึ่งเลย เรียกว่าถ้าใช้สีแดงเนี่ย2เส้นได้นี้เส้นเดียว หรืออันนี้เส้นหนึ่งเนี่ย หลายคนถามว่าตัว Mark V 180,000ตัวนี้ให้อะไรนะครับซึ่ง Mark V ตัวนี้นะครับหัวจะเป็นโรเดียมความพิเศษก็คือโรเดียมเนี่ยจะให้เรื่องของรายละเอียดนะครับ ความสมจริงต่างๆนะครับผมนะฮะให้ประกายเสียงให้ harmonic ของเสียงเนี่ยดีขึ้นเขาจึงเคลมมาอย่างนี้ครับ EDL ว่าเป็นไปได้นะครับ ใช้รุ่น Mark V รุ่นนี้เนี่ยเสียบกับซอสครับ ไม่ว่าจะเป็น Streamer CD Player นะครับผมหรือจะเป็น Preamp นะครับให้เลือกรุ่น Mark V ส่วนถ้า จะเล่น เป็น Power เขาแนะนำจับ Matching นะครับ ก็ใช้เป็นรุ่น Mark IV เป็น Iron Man นะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ 90,000 บาทเนี่ยนะครับ เสียบกับ Power Amp ครับ หรือ Integrated Amp นะครับ แต่เท่าที่ผมได้ลองและทดสอบมาแล้ว 2 เส้นนี้ต่างกันอย่างไร โอเค ราคาล่ะที่ต่างกันเท่าตัวเลยสีฟ้าสูงกว่าเท่าหนึ่งนะครับ เสียงเนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่า EDL นะขอเล่าตัวของ Mark IV สีแดงนี้ก่อนนะครับ เสียงของเขาจะมีความเป็นดนตรีสูงมากๆครับ แล้วก็ที่ผมจับได้สะดุดอันแรกเลยก็คือว่า เฮ้ย dynamic ดีมาก Dynamic Transient Dynamic Contrast เนี่ยดีมากๆนะครับผมนะฮะ ความหนักเบานะครับ สุดยอดเลย และก็มีเนื้อหนังครับ เวทีเนี่ย soundstage ของเขาค่อนข้าง OR bandwidth เขาค่อนข้างกว้างมาก และ speed เขาดีหัวโน้ตของเขาเนี่ยค่อนข้างเป๊ะ นี่คือสิ่งที่ผมชอบ ผมลอง test นะฮะกับสายราคาเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ที่แพงกันเท่าตัว ก็ต้องบอกว่าหลายคนจะบอกว่าดีกว่า EDL จะดีกว่านะครับ แต่ตัวนั้นมันก็มีดีคนละอย่างแต่ตัวนี้เรียกว่า ไม่แพ้เลยแต่ราคาดีกว่าและหน้าตาสวยกว่าที่ผมมีใช้อยู่ด้วยนะครับผมก็ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับ EDL นะครับ เสียงเวทีของเขาเนี่ยจะ OR แบบสง่างาม คืออย่างนี้ครับ มันจะมีเสียงแบบ คือบางทีคุณเคยฟังเครื่องเสียงไหมเสียงที่มันแบบกำลังดีๆอ่ะแต่ แรงปะทะดี แต่ทำไมมันหยาบกร้าน ทำไมมันนั่นนะ ใช่ไหมฮะ มันไม่สะอาดไง มันไม่เคลียร์เนี่ย clarity ล่ะ EDL very clarity นะครับ คือสะอาดสดใสชัดเจนนะครับ แล้วก็เปิดเผยทุกรายละเอียด โดยเฉพาะแรงปะทะของเขานี่ โดดเด่นมากๆ เรียกว่าไม่มีตกหล่นเลยในทุกย่านความถี่นะครับ ความกระชับฉับไวของเขาแน่นอนครับ ไม่พลาดเลย EDL นี่คือระบบที่เป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ความสวยงาม สีฟ้าต่างกันยังไงนะครับ ผมลองใช้แล้วครับ ตอนแรกเสียบสีแดงไปนะ ทดสอบสีแดงเนี่ย คือลองอยู่หลายเพลงแล้วก็หลายเป็นเดือนเลยนะ ต้องบอกว่าสีแดงยังไงก็ยังสู้สีฟ้าไม่ได้นะครับ คือสีแดงนี่มันก็เหนือแล้ว แต่เมื่อเจอสีฟ้านะครับ ตัว Mark V นะครับ มันเหนือขึ้นไปอีก มันอย่างนี้ฮะ มันเหมือนกับ คนนี้นักร้องประสบการณ์เรียนร้องเพลงหรือว่าประกวดมาแค่ 5 เวที แต่สีฟ้านี่ประกวดมาแล้วประมาณ 10 เวที เท่าหนึ่ง นะฮะ ตามราคาเลย คือ มันเหมือนกระบังลมตัวนี้ เป็นนักร้องที่ power แบบพอได้ไง ตัวอย่างเช่นแบบ Fly me to the moon มา power มันพอได้ใช่ไหมฮะ แต่พอมาตัวใหญ่ Mark 5 นี่มัน Fly me to the moon คือมันเก๋าอ่ะ คือนักร้องคือมันแบบ มันเก๋าขึ้นเยอะเลย แรงปะทะนี่แบบ ก็เหมือนมือกลองหรือว่าเหมือนนักดนตรีนะครับผมนะฮะ musical ที่แบบ เป็นมืออาชีพ professional มากขึ้น อันนี้ก็คือ professional แล้วแต่ต้องบอกว่าคนนี้นี่ระดับอาจารย์ Mark 5 ระดับอาจารย์ Mark 4 ก็คือระดับแบบ นักดนตรีที่ ประกวด contest ที่ได้อันดับหนึ่งมาใหม่ๆ แต่ประสบการณ์นี้ต้องบอกระดับอาจารย์ต้องเป็น Mark 5 แน่นอน เสียงเขาจะอิ่มใหญ่ขึ้นครับ Mark 5 นะครับ เสียงอิ่มใหญ่ รายละเอียดก็จะไปขึ้นอีกสูงขึ้นไปอีก bandwidth ดีขึ้นไปอีก เบสก็จะลงลึกได้อีกนะครับนะฮะกลางฉ่ำตรงนี้จะฉ่ำขึ้น ตัวนี้มันก็มีมวลแล้วนะ ดีมากแล้วนะฮะ แต่ตัวนี้จะฉ่ำขึ้นอีก ตัวใหญ่ขึ้นไปอีก แน่นอนครับ Mark 5 นะครับผมนะฮะ อันนี้แล้วแต่แหละ และวันนี้นะครับนี่คือ product ที่ผม AudioNice นะครับ เรา ชี้เป้าแล้วก็บอกได้เลยนะครับ ยืนยันนอนยันเลยนะครับว่าเป็นสุดยอดของสายไฟ AC ในปี 2021 และ 22 และต่อ ๆ ไปแน่นอนนะครับผมนะฮะ เสียดายที่งานเครื่องเสียง Audio Nice High End Show ที่ Thailand นะครับของเราที่ Impact เมืองทองธานี ติดสถานการณ์ที่เขาแบบว่าระบาดโรคระบาดอยู่ ไม่งั้นทุกคนคงจะได้ฟัง system นี้นะครับสายนี้ในงานโชว์ครั้งใหญ่ของเมืองไทยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้างานมาเมื่อไหร่ คุณได้ฟังเมื่อนั้นแน่นอน และนี่คือสาย High End ของ EDL นะครับ ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาด สามารถลองนะครับ ทดสอบได้โทรตรงไปเลยนะครับ กับร้าน Nick Studio ครับ ที่อยู่ Fortune ชั้น 3 นะครับเฮียนิกปานัทนั่นเองนะครับ ร้าน Nick Studio นะครับ เบอร์โทรผมขึ้นให้เลยนะครับ 026421224 ครับ และก็เบอร์มือถือนะครับ 095 521 8582 ครับ หรือจะโทรตรงไปยัง เจ้าของแบรนด์เลยคุณรุ่งรัตน์ก็ได้นะครับ 098 614 5156 ครับ หรือจะปรึกษากับท่านดรชุมพลมุสิกานนท์หรือผมก็ได้นะครับ มาทดสอบฟังกันที่ Audio Nice ก็ยินดีครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสาย High End EDL ครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ